สวัสดีครับน้องๆนิสิตใหม่ของมอทักษิณนะครับผมป๊อบ-ปองกูลนะครับเป็น ศิษย์ เก่า แล้วก็ห่างหายมานานมากนะครับยี่สิบกว่าปีได้มีโอกาสมาพูดคุยกับน้องๆก็ คาดหวังว่านะครับเข้ามาที่นี่ก็จะเป็นประสบการณ์ดีๆประสบการณ์ใหม่ๆที่ทำให้น้องๆได้มีโอกาสเจอเรื่องราวดีๆไม่ว่าเป็นความทรงจำดีๆในภายภาคหน้าด้วยตอนที่พี่เข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตในรูปแบบของ ตัวเองมากขึ้นตั้งแต่เราอยู่มาจนถึงม หก เนี่ยบางทีชีวิตเราก็อยู่กับครอบครัวทำอะไรก็จะมีครอบครัวมีพ่อแม่คอยกรอบไว้แต่พออยู่ปีหนึ่งหรือปีสี่ของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้มีโอกาสคิด แล้วก็วางแนวทางในชีวิตของตัวเองมากขึ้นมีเพื่อนที่ ร่วมใช้ชีวิตร่วมกันคิดในแนวแนวทางเดียวกัน มากมายก็อยากให้น้องๆนะครับ ขับรถกันให้ระวังนะครับ ขับมาตอนนี้ <laughs> อย่า เอาไปใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวพูดต่อนะเอาไปตัดกันเองนะ คือ ผมอะ คิดว่าประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดของการเรียนที่มหาวิทยาลัยอ่ะมันคงไม่ใช่เป็นเรื่อง ความรู้มากมายเพราะว่าผมเชื่อว่ามหาวิทยาลัยไหนก็ให้ความรู้เหมือนกันแต่ว่าประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาได้หลังจากที่คุณจบไปแล้ว พยายามใช้สี่ สี่ปีนี้นะครับใน การเสาะแสวงหาการเติบโตการเติบโตการเติบโต coming of age ในชีวิตให้ได้นะครับ ขอให้น้องโตไปพร้อมๆกันสวัสดีครับป๊อบ-ปองกูลครับ